เธอเผ็ดจนต้องซีด ตัวเล็กแต่ก็จี๊ด take care วันละนิด แค่เธอมากระซิบ
สวยอย่างเขาเป็นได้แค่ทางผ่าน แล้วสวยแบบกูนี่เป็นทางลูกรังเลยป่ะคะป่ะคะที่รัก
หิวอะ ลองไปกินข้าวด้วยกันก่อนดูปะ ถ้าไม่ถูกใจค่อยไปกินอย่างอื่น
อยากโดนอะไรนะ ฮะ
อือหือ กรุบกรุบ นี่ทุกคนดูแล้ว ความช็อกนี้
หนูบอกไปแล้วนี่คะว่าไม่ชอบใช้ความรุนแรงอะ มันควรจะจบที่ห้องของเราปะเตียงของเราอะระเบียงของเราหรือห้องน้ำของเราอะ จะไปใช้ความรุนแรงข้างนอกทำไมอะ โกรธนะเนี่ยโอ้โห
นอนน้ำลายยืดใส่หมอนอะมันเชย เยี่ยวรดที่นอนเขาไปเลย ให้เขาจดจำ อะไรกับเขาเนี่ย
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดอ้อว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ใดก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบมาราไกลๆบ้านอยู่ไหน
แฟนกันไม่ได้อะ เราพอจะเป็นลูกค้ากันได้ไหมคะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ โดนดุโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า พี่จะลงโทษหนูเบา เบาตีเบาเบาโอเคไหม คราวหลังหนูก็อย่าดื้อนะ
หนุ่มๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รัก
ไม่อยากอยู่ใน story อยากอยู่ในใจพี่มากกว่า